อุ๊ย เจอร้านขายเสื้อผ้าอีกแล้ววารุตาเจอจะแวะอีกเหรอ แวะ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 จ้า ดูก่อนดูก่อน มีอะไรให้วารุตามั่งเนี่ย จ่ายตลาดนัดครั้งนี้พิเศษ วารุตามีรถเข็นเป็นของส่วนตัวแล้วค่ะ เพิ่งไปถอยมาใหม่รถเบนซ์ อันเนี้ยหาซื้อยากเลยนะคะเบนซ์รุ่นนี้หาไม่ได้ง่ายราคาก็แพงสุดๆไปเลยค่ะ เมื่อมีรถเบนซ์ประจำตำแหน่งแล้ว รอช้าทำไมไปลุยตลาดนัดหนองมะค่าขับวารุตาด้วยกันค่ะ วันนี้เสียงดนตรีฮึมฮึมฮึมอีกแล้วค่ะ ไปค่ะ รถล้อติดหลุม โอ้ยรถของวารุตาสายไปแป๊บเดียวจำท่าจะร่วงแล้วค่ะ ตลาดนะตลาดนะ
มันดกเยอะเกินไป
ดกเยอะของหนูไม่เป็นเลย
รอบก่อนว่ามันดกแล้วรอบนี้มันก็ดกอีก
จริงเหรอคะมะอือ10 บาทมะระ20ส่วนไอเนี่ยมะกอกลุงแถมให้วารุตาค่ะ นี่คือของวารุตาก็มาซื้อร้านของลุงเหมือนเดิมค่ะใบกะเพรา5 บาท
เนี่ยรับประกันสุดยอด
ผักปัง10 บาท มะอึก10 บาท มะยม10 บาท แล้วก็นี่ ลิ้นฟ้า10 บาท
ลิ้นฟ้า10 บาททุกฝัก
ลุงไอ้ลิ้นฟ้าเอาไปทำอะไรกินอ่ะ หนูอยากซื้อไปกินแต่กลัวกินไม่เป็น
จิ้มน้ำพริก
จิ้มน้ำพริกมันต้องไปเผาอุ้ยลุงนี่ทำไมมันนิ่มแล้ววะ
นี่
ถ้านิ่มแบบนี้คืออะไรอ่ะ
นิ่มแบบนี้คือมันจะใกล้จะแก่
ใกล้จะแก่ อ๋อหนูเอา
จะนั่นนะเผาแล้วขูดนั่นนะแกงกะทิ
เหรอเออใช่
แกงไก่แกงเนื้อ
แกงกะทิใส่หมูสามชั้น
อร่อยเลยใช่ไหมคะ
สุดยอด
ว้าว
ธรรมดาก็ต้องเผาไฟก่อนใช่ไหม
ใช่
ให้ผิวออก
อ๋อแล้ว
ต้มเหมือนขี้เหล็กอะต้มเหมือน
เอาต้องต้มเอาขมออกก่อน
แล้วทีนี้มันจะขมน้อย
อ๋อ
ผมกินนี่
แล้วก็แกงใส่กะทิหมู
กินนี่ผมจะ
โอ้ย
ยังงี้เลยจ้า
เลาะขอบมันออกแล้ว
ลุงเคยทานใช่ไหมคะ
ฮะ
เคยทำแกงกินใช่ไหมคะ
แกงหลานผมยังกินยังชอบเลยเนี่ย
เหรออย่างนั้นลุงซื้อ
อร่อย
ลุงซื้อไปเลยอย่างนั้นแล้วเลือกแบบไหนเอาไปแกงขาหนูจะเอาไปแกงสักอันหนึ่ง
ได้ไว้เป็นเพราะมันไม่แก่ก็พอแล้วให้ได้เนี่ยแกงนะโอ้โหสุดยอด
ผมกินนะผมจิ้มน้ำพริกนะผมจะ
ไม่
เลาะขอบมันออกแล้วก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนน้ำมันใส่กระทะให้เดือดเดือดร้อนเต็มที่เลยใส่พืชลงไปจวดไปพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วขึ้นเลย พอมันนิ่มแล้วขึ้นเลย
ใช่มันจะเป็นอีกรสชาติ
เมื่อก่อนผมทำไม่เป็นหรอก เถ้าแก่เรือเถ้าแก่ผมที่มหาชัยเขาสอนเขาบอกเองจะไปโง่ทำไมวะ แม่แกคนจีนนะแต่แม่แกชอบกินน้ำพริกปลาร้าที่
อ๋อ
นี่มันจะเป็นพันธุ์เกษตร
ลวกน้ำมันเดือดๆนะมันจะนิ่ม
อันนี้มันจะเป็นพันธุ์
อันนี้พื้นบ้าน
พื้นบ้าน
แล้ว
อันนี้พันธุ์เกษตร
สีมันคนเนี่ย
อ๋อแล้วพันธุ์เกษตรกับพันธุ์พื้นบ้านยังไง
มันจะขมน้อย อันนี้จะขมมากกว่า
น้อยพันธุ์
หนูเอาพันธุ์พื้นบ้านหนูเป็นคนบ้านบ้าน
ได้ก็ไปรินน้ำเอาต้มรินน้ำ
ไม่หนูชอบอะไรขมๆด้วย
ดีดีดีอร่อย
อารมณ์อันนี้หนูเอาอันหนึ่ง
เนี่ยกินไปแกงได้กะทิกล่องก็กินโอ้โห
นี่ โอ้โหเนอะอื้อหือพรุ่งนี้วันพระด้วย
ลองเลยถ้าไม่เชื่อ
พรุ่งนี้วันพระซะด้วย โอ้โหแกงไปวัดดีกว่าโอเคขอบคุณมากค่ะนี่ของวารุตารถเข็นรถเข็น ไปลุยกันต่อเลยค่ะ วารุตาจะไปหาถั่ว อ๋อถั่วอยู่ฝั่งทางโน้น ตลาดนัดบ้านเรา มีของกินเยอะแยะ น้องบาร์บีคิว น้องโมจิ ขายดีขายดีนะจ๊ะ โอ้ยวารุตาให้ดูมาทุกทีก็ต้องแวะทุกทีนี่คือหมูไอ้บาร์บีคิวน่ากินมาก ไม้ละ10 บาท10 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาเมื่อไหร่อย่าลืมแวะนะคะ มาแวะซื้อของร้านยายก็จะมีนี่เลยที่วรุตาได้ของยายนั่นก็คือ ดอกกระเจียวคำละ10 บาทมะเขือเทศแล้วก็ ยอดมะตูมแขกค่ะ อุ้ย เจอร้านขายเสื้อผ้าอีกแล้ววรุตาเจอจะแวะอีกเหรอ แวะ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 จ้า ดูก่อนดูก่อน มีอะไรให้วารุตามั่งเนี่ย ได้มาอีกแล้วค่ะสี่สามตัว โอ้ยวารุตาเอ้ยเธอเนี่ย
ครับ แซวเล่นอยู่เรื่อยไง
ประมาณนั้น มันม่วง3 โล 50กิโลละ20 บาท เดี๋ยววารุตาจะซื้อสัก10 บาทค่ะ เอาไปต้มกิน อะไรนะ
ลูกค้าประจำก็ลูกค้าประจำมารัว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 จ้างผมก็บุกตะคารเลย ลูกค้าเป็นห่วง เก็บเงินไว้มึงเก็บเงินไว้มึงลูก
วารุตาจะไปดูผลไม้สักหน่อยเดี๋ยวไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
เงาะกิโลละ35 3 โล100แล้วก็ นี่คือสละสุมาลีกิโลละ60 บาทค่ะ
ดอกอะไรใช่ค่ะเขาเรียกผักกูดค่ะ มันเป็นต้นของมันต่างหากนะ
เออ นั่นแหละ ผักกูด
มันเหมือนใบมันเหมือนผักดาดหินอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่อร่อย แต่มันจะคิ้วๆหน่อยกินสดได้
กินสดได้ผัดน้ำมันหอยได้แล้วเด็ดเด็ดบางคนก็ไปแกงส้ม
ใช่ อร่อย
อืม
กับน้ำพริกกับปลาร้า
อ๋อ ของแปลกๆชิมไปอีกแล้ว เดี๋ยวเอาไปลองดูมัดหนึ่ง ต้มแล้วจะอร่อย คือสามารถเรากินได้ทั้งก้านเลยเหรอคะ หรือยังไง
พวกนี้กินได้
อ๋อ กินเฉพาะพวกนี้กับยอดมัน อ๋อ ค่ะ
10 บาทนั่นน่ะ
รอเอาถั่วของวารุตานี่ ถั่ว 20 บาท เต็ม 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 เต็มอีกแล้วค่ะ จีน 15 บาท แล้วก็ถั่วพูอีก 10 บาท วารุตาจะซื้อไปกินคู่กับแกงไตปลาค่ะ มันไม่ได้เต็ม แต่ล้น ล้น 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 ดูนี่ ล้น ล้นเลยค่ะ ร้านนี้ สะเดา 10 บาท ผักปัง 10 บาท อันนี้ 10 บาท อันนี้ 5 บาท
5 บาทครับ
เอาไปทำอะไรคะเนี้ย
แกงใส่หน่อไม้ค่ะ กินกับขนมจีนค่ะ
อ๋อ
ขนมจีน
อันเนี้ยดอกสโหน่ใช่ไหม วันนั้นที่พี่ซื้อไปแล้วมัน หวัดดีค่ะ ล้นมาก นี่ต้องแขวนไว้มุมนี้ของวารุตาเลยค่ะ โอ้โห มันช่างสะใจหรือมันอนาถคะเนี่ย ไปค่ะ วารุตากลับบ้านกัน พอแล้วเธอ บรรยากาศตลาดนัดบ้านเราค่ะ เวลาข้ามถนน เวลาจะเดินจะข้ามหรือว่ายังไงก็ดูรถกันด้วยนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้วารุตาได้อะไรมาบ้าง นี่คือดอกกระเจียว 10 บาท คือในสวนวารุตาก็มีนะคะ แต่ดอกออกมาก็ล้อมกระแล้ม มันไม่สวยเหมือนกับที่ซื้อมาเลยอะ ของซื้อนี่ดีกว่าของที่ปลูกเองซะอีก ถามยายนะคะว่ากินยังไง เพราะว่าดอกเขาเริ่มบานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่าเอาไปลวกแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย แล้วดอกกระเจียวนี่นะคะ เขาจะเป็น ก็เรียกว่าสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่เหมาะต่อร่างกายของเรามากๆ ในราคาเพียงแค่ 10 บาท วารุตารีบจองเลยค่ะ ตามมาด้วย อ๋อ นี่คือมะตูมแขก คือในสวนมีไหม มี แต่บางครั้งแล้วเนี่ยเราก็เนาะ อยากจะช่วยยายแกด้วย 10 บาทอะไรอย่างเงี้ย ก็อาทิตย์ละครั้งที่ไปช่วยยายอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเค ส่วนนี้คือยอดมะกอก ลุงที่วารุตาไปซื้อมะละกอ แกบอกว่าเอามาฝากวารุตา เพราะว่ามันไม่เต็มกำ เอาไปเลยของฟรีฉันให้เธอ ว่าอย่างนั้น น้ำใจคนบ้านเราเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือลิ้นฟ้า คือแบบห้อยมาจากฟ้ากันเลยค่ะ 10 บาท ก็ไปคิดพิจารณาว่าจะทำอะไรดี ลุงคนขายแกบอกว่าแกก็เอาน้ำมันร้อนๆหั่นเป็นชิ้นทอดและจิ้มกับน้ำพริก ส่วนลุงอีกคนนึงเข้ามาเสริมบอกว่านี่โทเอาไปเผาแล้วขูดๆเนาะแกงคั่วใส่ไอ้ไม่ใช่ แกงใส่กะทิใส่หมูสามชั้นแกบอกว่า ไม่รู้จะบอกยังไงว่าเด็ดมากๆวรุตาเมื่อได้ยินคำแบบนี้ก็อดทนไม่ไหวซื้อมาเลยค่ะ10 บาทลิ้นฟ้าเดี๋ยวจะทำแกงเหมือนอย่างที่ลุงแกบอกแซ่บเหมือนอย่างที่แกบอกไหม ส่วนตัวนี้ใครเห็นก็เปรี้ยวปาก เพราะนั่นคือ มะยม10 บาทกำลังจะงงว่าตัวเองเอามาทำอะไร เพราะว่ามันเยอะมากสงสัยต้องเอาไปตำมะยมกิน เปรี้ยวสุดๆ ตัวมะยมตัวนี้นะคะ ต้นมะยมบ้านวรุตามี4ต้น แต่แต่ละต้นเนี่ยคือยังไม่พร้อมออกลูกไม่รู้เป็นอะไร คงจะทำตัวเด็กกันตลอดกาลหรือเปล่าวรุตาก็เลยซื้อของเขากินค่ะ10 บาทถ้ากินไม่พอเดี๋ยววรุตาจะดอง ถ้าดองได้นี่วรุตาก็อยากดองเพราะว่าคราวที่แล้วก็ดองไป ก็ถือว่าอร่อย10 บาทใครอยากมาร่วมจอยกับวรุตามาเลยค่ะ ตามไปด้วย ตัวนี้ มะเขือเทศ10 บาท อยากกินมันม่วงก็เลยบอกพ่อค้าว่าอยากได้แค่10 บาทนะไม่เอาเยอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากิโลละ23อุ้ย3 โล 3 โล 50วรุตาก็เลยเลือกมาเงินแค่10 บาท10 บาทก็ประมาณนี้ นี่ค่ะ10 บาท ก็ถือว่าโอเคนะคะ ตามมาด้วยมะระของลุงอันนี้20 บาท เงาะกิโลละ35 บาท น้อยหน่าในสวนของวรุตาก็เริ่มวายไป แล้วจริงๆแล้ววรุตายังไม่มีความคิดอยากจะกินน้อยหน่านะคะแต่เผอิญว่าน้องก็บอกพี่เดี๋ยวแวะที่ร้านหน่อยนะไอเราก็เนาะ ก็เกรงใจช่วยๆกันไปค่ะ นี่ค่ะกิโลละ35 บาทน้องบอกว่าเนี่ยมันโลกว่าแล้วนะพี่ให้พี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนว่าเราก็ช่วยๆกันไปประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มาดูนี่เป็นสิ่งที่วรุตาเพิ่งเห็นครั้งแรก แกะถุงไม่ทันเดี๋ยวนะคะ มันเป็นอะไรที่ไม่รู้จักว่ามันคืออะไร แต่เขาบอกว่าเอาไปทำแกงส้ม เอาไปทำอะไรได้ ก็บอกว่ามันเป็นดอก เป็นฝักของผักกูด นี่ คือวรุตาก็เพิ่งเคยเห็น เขาบอกว่าลวกแล้วก็จิ้มกับน้ำพริก หรือไม่ก็เอาไปผัดน้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่แปลกๆอะอยากจะลอง เพราะว่าเราแบบอยากกินของบ้านๆ อยากกินอะไรที่มันแบบ ที่มันไม่เหมือนกับที่เราเคยกินผักบุ้งผักคะน้าผักกะหล่ำปีหรือถั่วฝักยาวอะไรพวกนั้น อยากจะกินอะไรที่มันแปลกๆ ถ้าเรากินอะไรแปลกๆแล้วเนี่ยแม่ค้าก็เห็นว่าสิ่งของที่เราแปลกๆเราแบบเขาเอามาขายแล้วมันขายหมด พอขายหมดแล้วเขาก็อยากจะขยายเพิ่ม มันก็จะทำให้ผักที่แปลกๆเนี่ย มันทำให้เราทำให้มีมากขึ้นในตลาด มันทำให้แบบเรารักษาพืชพันธุ์ของต้นไม้ของเราด้วยอะไรเงี้ย วรุตาก็เลยชอบอะไรที่แปลกๆแบบนี้ นี่ก็คือ 10 บาท ตามมาด้วยถั่ว คือทุกสัปดาห์ต้องซื้อถั่วลิสงคั่ว คือมันอร่อยมากเพราะว่าใหม่ หอม อร่อย กินแล้วรู้สึกเลยอ่ะ กินแล้วชื่นใจ ทั้งแม่ย่าทั้งสามีติดใจกันไปหมดเลย อันนี้คือถั่วฝักยาวอันนี้นะคะ 10 บาทค่ะ 10 บาทนี่กี่ฝัก 2 4 6 8 10 12 13 ฝัก ก็ตีเฉลี่ยว่าฝักละเกือบบาทอันนี้ ตามมาด้วยขนมจีน มีแกงไตปลาอยู่ในตู้เย็นก็เลยอยากจะกิน มะละกอในสวนมีเยอะไหม มีเยอะแต่ยังไม่สุก และอีกอย่างก็อยากช่วยลุงด้วย อันนี้ลูกละ 25 บาท สุดท้ายก็คืออีกแล้ว อุ้ยไม่ใช่ มีอันนี้ถั่วพูอีก 10 บาท เสื้อผ้านะ ชอบไหม ชอบ ซื้อไหม ซื้อ ซื้ออีกไหม ซื้ออีก กางเกงสีดำ มีเยอะไหม เยอะมาก แล้วทำไมซื้ออีก หาเหตุผลไม่เจอ เห็นว่าเขาเป็นแบบผ้ายืด ยืดแบบอิลาสติกแบบนี้ ชอบ ก็เลยซื้อมา อันนี้คือขาลีบ ซื้อมาอันนี้ 10 บาท ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรชอบใส่เสื้อแบบสีสัน คงแบบเริ่มแก่เยอะแล้ว ก็เลยแบบชมพูแดง เหลืองประมาณนั้น ครั้งนี้ก็เลยนี่ค่ะ เสื้อสีเหลือง โอ้โห แบบเหลืองมาก แล้วก็กางเกงก็แดงลาย โอ้ย ดูนี่แบบสุดๆ อันนี้ 20 อันนี้ 10 อันนี้ 10 บาท โอ้ย วารุตาเอ้ย เธอ นี่ 40 บาทค่ะ มาแล้วค่ะ ลุคแรก เสื้อสีเหลืองพร้อมกับกางเกงสีดำ เสื้อ 10 บาท กางเกง 10 บาท คือแบบกางเกงอะ วรุตาคิดว่ามันแบบ มันจะใหญ่นะ เพราะมันเป็นไซส์ M เบอร์ 40 แต่พอใส่แล้วอะ มันพอดีตัวเลยอะ แล้วเสื้อตัวนี้อะ คือมันเป็นลายน่ารัก แล้วแบบคอแบบเว้าแบบเนี้ย แล้วแขนอะ คือมันเป็นการตัดเย็บแบบง่ายๆ แต่มันน่ารักอะ ในความคิดของวรุตานี่นะคะว่า มันน่ารักอะ แล้วราคาเสื้อ 10 บาท กางเกง 10 บาทอะ ตัดไม่ได้อะ คือจริงๆแล้วมันตัดไม่ได้ แต่เราได้ในราคาที่แบบเหมือนได้ฟรีจริงๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะลุคนี้ สินค้าจากตลาดนัดค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกางเกงค่ะ กางเกงตัวละ 20 บาท แม่ค้าบอกว่าเหมาะกับพี่ว่าอย่างนั้น เริ่มแรกวรุตาไม่ตั้งใจจะซื้อ ก็บอกเหมาะกับพี่เหรอ เหมาะกับพี่ อย่างนั้นจัดอีกแล้วค่ะ 20 บาท แล้วเขาจะเป็นกางเกงที่แบบมันขามันตัดแล้วมันไม่ได้เย็บอะไรอย่างนี้ แล้วมันจะมีกางเกงที่แบบผูก มีโบผูกแบบนี้ คือเราสามารถที่จะใส่กับเสื้อสีขาว เสื้อสีดำ เสื้อสีแดงอะไรก็ได้นะคะ เน้นแบบเอวลอยนิดๆอะไรประมาณนั้น ไม่ใส่แบบตัวยาวๆอะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็เป็นเสื้อกล้ามอะไรพวกนี้ที่แบบโทนสีเข้าเดียว เข้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใส่แบบสบายๆ ทั้งชายหาด ทั้งช้อปปิ้ง ซื้อของ หรืออะไรก็ได้ คือได้หมดเลยอะ แล้วเนื้อผ้าเขาบางเบามาก คือแบบพริ้ว ก็ย้ำอีกทีนะคะ เสื้อผ้าของวรุตาส่วนใหญ่ก็จะมาจากตลาดนัด ตลาดสินค้ามือสอง เพราะว่าใจเราชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วสินค้าก็เรียกว่าราคาก็โดนใจมากๆ แล้วก็ตลาดนัด ตลาดขายของมือสอง ก็คือคนที่ขายก็คือคนชั้นล่างอย่างเราๆ นี่แหละค่ะ ถ้าเรามาช่วยกันซื้อแน่นอนค่ะ ฐานล่างก็จะแข็งแรง ทำให้เขาได้มีรายได้ได้ไปต่อ รวมถึงเราด้วยค่ะที่จะได้ไปต่อ เพราะว่าสินค้าที่ขายล่างๆแบบเนี้ยราคาไม่แพงแต่คุณภาพเทียบเท่ากับห้างเลยค่ะ ก็วรุตาก็ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับครอบครัวเรา ให้กับวรุตามาด้วยดีเสมอมานะคะ แล้วก็วรุตาก็ปรารถนาให้ทุกท่านได้มีสุขภาพกายใจแล้วก็เงิน มียิ่งยิ่งขึ้นไป สุขกายสุขใจตลอดเวลาค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวยไหมคะ